สวัสดีค่ะพ้อกับสวนทิวหนองหวายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพร้อม ฝนโปรยปลายมาค่ะน้ำเทวดาตกลงมาแล้ว ชุ่มฉ่ำช่วงนี้รู้สึกว่าสิตกเกือบทุกมื้อเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็สิพาย่างไปเบิงพุ้นละค่ะสวนข้างล่าง พืชผักของเฮาถืกฝน เป็นจั่งใดบ้างน้อนี่พุ่นน่ะเบิ่งค่ะป่า ป่าถืกน้ำฝนวังหัน ไปค่ะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝนเทลงมา สวนข้างละไอข้างๆเฮือนแม่บ้านเนาะค่ะ ถืกน้ำฝน นี่ล่ะค่ะ ฝนดีฝนดีแต่หัวปีอย่าแล้งเด้อเห็นว่าก็เลยเนาะค่ะเนาะ ตรงที่เห็นนี่ไอ้พ่อบ้านเราก็ดึงหญ้าออกแล้วเนาะค่ะ ที่เหลือก็คือเบี้ยโหระพา ที่มันมาจากต้นเก่านี่ค่ะก็สิปล่อยให้มันใหญ่ เป็นป่าโหระพาต่อไปล่ะค่ะนี่มองนี่ สวนครัวน้อยๆอยู่ข้างเรือนแม่บ้านนี่ล่ะค่ะ สวนน้ำหลังบ้านเนาะค่ะ คลองหลังบ้านล้นแล้ว อ่ะมามาไหลมาไหลมาเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ทุ่งนาน้อย เพิ่นก็พากันไถฮุดแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็แดนของพ่อลุงเพิ่นก็ไถฮุดแล้วเนาะ ตากดิน ปรากฏว่าฝนก็มา จากไถฮุดเราก็ค่อยเป็นไถหว่าน ช่วงเดี๋ยวนี้บ่มีไถดำแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆนา ไถหมดแล้ว อันนี้ป่าถั่วของเฮาเนาะค่ะเนาะถูกฝน อู้ เพิ่นก็สิดีใจอยู่ล่ะค่ะนี่ ถั่วถั่วปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ ถืกฝนถืกฝนนะคะ สวนทอหม่องนี้พ่อบ้านเราก็เชื่อมจากคลองหลังบ้านนี่ล่ะค่ะ นี่เราก็เชื่อมกันเนาะค่ะ ถ้าน้ำลดน้ำเกินเกินปริมาณที่เราต้องการนี่ค่ะ ให้มันไหลออกมา ให้ไหลจากท่อตรงนี้เนาะค่ะ ให้ลงมาในสระที่เราเฮ็ดไว้หม้องนี้ ขอบๆก็สิปลูกไอ้ตะไคร้เนาะค่ะเนาะนี่ กันดินพังดินทรุด จักหน่อยคิดว่าเดี๋ยวก็เต็มเด้อค่ะนี่ ส่วนอันเขียวๆแน่นอยู่นี่ก็พ่อบ้านเลาอั่นเอาแหนมาใส่เนาะค่ะ เอาแหนมาขยายไว้ เดี๋ยวพอลูกปลาเรามีไอ้ซื้อลูกปลามาก็สิได้กินแหนพอดีนี่ค่ะ น้ำก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเด้อค่ะ ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อน้ำเทวดาตกบ่ค่ะ ทางนี้มื้อคืนนี่ก็ตก มื้อนี้แม่บ้านบ่ทันได้เลิกงานซ้ำค่ะบ่ทันเลิกโรงเรียนซ้ำตกแล้ว มื้อนี้ก็เลยได้ให้พ่อบ้านไปรับ นี่ค่ะป่าถั่วของเรา นี่ค่ะ มาเบิ่งดอกบักถั่วถือฝน นี่หน่วยมันมื้อเช้านี้แม่บ้านเก็บให้เพิ่นค่ะ เพิ่นมาสั่งก็เลยเก็บให้เพิ่นได้สามสิบบาท เพราะว่าเราก็เหลือกินพู้นล่ะค่ะจั่งเก็บ บางเทื่อพี่น้องป้องปายมาก็เก็บให้ มื้อวานนี้พ่อลุงมามื้อก่อนนี่ค่ะ มื้อก่อนพ่อลุงมาก็เก็บให้เพิ่น คุณป้าอยากกินอยากตำก็มาเก็บเอาจั่งซี้นะค่ะ เราบ่ได้ซื้อเนาะบ่ได้ซื้อบ่ได้หา มื้อเช้านี้เขาเจ้าอยากได้ก็เลยเออเก็บให้ได้สามสิบบาท กำบักขนาดหนักเลยเด้อค่ะ <laughs> กำบักใหญ่หนึ่งบ่เป็นหยังค่ะ เราก็บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายเนาะบ่ได้เน้นอิหยังมากมายเราก็ปลูกแบบชีวภาพของเราสะพานแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์ปลานั่นค่ะ น้ำกำลังเต็มแล้ว มื้อนี้แม่บ้านก็บ่ได้มีหยังหลายดอกค่ะก็มาถ่ายบรรยากาศ หลังฝนตกแห้งๆ ตอนนี้มันก็รินๆเนาะค่ะคันเป็นภาษาไทยก็ตกปรอยๆเพิ่นเด้ภาษาบ้านเฮาก็ฝนตกริน ฝนตกรินอีลินหัวสั่นตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพากันร้อง ไปเก็บบักเขือมาใส่กะตา <laughs> นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยคิดว่าถ้าตกมาแบบนี้น้ำก็สิเต็มหม้องนี้แล้วล่ะค่ะ พู้นน่ะค่ะ อันนี้ผักนางตู มื้อก่อนนี่แม่บ้านก็มาเด็ดเด็ดไปนึ่งใส่ปลาค่ะ พอดีว่าล่อปลาตกเบ็ดน่ะค่ะ ได้ห้าหกตัวก็เลยนึ่งกิน ผักของเฮานี่ล่ะค่ะก็มีไอ้นึ่งใส่บักเขือแหน่ ใส่อันยอดผักตำนิลแหน่ คะน้าแหน่ ไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ผักก็อยู่ในสวน ปลาก็อยู่ในสวน กินสิ่งที่เรามี นะคะ มาเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศฝนตกรินนำกัน แม่บ้านก็อยากถ่ายทอดให้เห็นเนาะ อยากถ่ายให้เบิ่ง ทางนี้ก็ป่าถั่วเหมือนเดิม ทางยามกลับขึ้นไปเนาะ พุ่นนั่นค่ะ หน่วยโอนโตนเอ็นเตนอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวเก็บบักเขือแล้วก็สิเก็บบักถั่ว คือสิงวดนี้ถ้าบ่ทันได้ตรงเสาร์อาทิตย์ถ้ามันได้เก็บก่อนก็สิไปฝากไอ้คุณป้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ให้ป้าเพิ่นซอยขายให้ เลาว่าเก็บมาโลด ย้านแต่บ่มีขายพะนะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณคุณป้าหลายๆเนาะ ถั่วโอนโตนเอ็นเตน นะคะ ปลาถั่วเพิ่นถูกฝน นี่หน่วยนี่บ่ค่อยงามปานใดเดี๋ยวแม่บ้านนั่นซิมให้กินสดๆเลยเนาะค่ะเนาะ อืม หวานหวานหวานค่ะ อืม งัวยังบ่ทันได้เข้าคอกค่ะ ออกมาเล็มหญ้า เดี๋ยวนี้พ่อลุงเลาบ่ค่อยไล่เข้าดอกค่ะ ก็คือปล่อยให้ฟรีสไตล์เลย เพราะเราบ่ทันได้หว่านข้าวเนาะค่ะเนาะ เอาย่างออกมากินลูก เล็มหญ้าเล็มคาไป หม้องนี้พ่อบ้านเลาหยอดข้าวโพดไว้เนาะค่ะ ขึ้นแล้วเด้อค่ะบัดใดนี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขึ้นแล้ว จักหน่อยก็ได้ว่าทายเก็บข้าวโพด สู่ เอฟ ซี กินเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยนี่สิได้กินข้าวโพดนำกัน ต้มข้าวโพดนำกันจ้ะ ส่วนอันนั้นก็คือบ้านของผัก พ่อบ้านเลาเสียหญ้าออกไว้แล้วเนาะ นี่ค่ะ ยกร่องให้มันสูงๆขึ้น ส่วนหม่องนี้ก็ปลูกข้าวโพดคือกันค่ะ หม่องเกิดก็เกิด <laughs> หม่องบ่เกิดก็บ่เกิด ปลูกยามใดฝนก็ตกมายามนั้นเนาะค่ะ นี่ แต่คิดว่าก็สิได้กินอยู่ดอกค่ะ เหลือกินก็ขายคือว่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดคลิปนี้แม่บ้านกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะเด้อ ฝากสวนน้อยๆ สวนทิวหนองหวายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ หลังฝนตกแฮง เป็นตกลิ่นๆเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งบรรยากาศกัน ขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปพร้อมกับสายฝนปรอยๆ